วันนี้ศาลเลยถลกหนังแม่งสองรอบเลยรอบที่หนึ่งคือถลกหนังไอ้พิชิตชื่นแบะว่า ไปรื้อฟื้นมานี่นี่ผมบีมาให้ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ เอาวันนี้ เมื่อคืนนักกฎหมายส่งกันมาเพียบเลยอ่ะไม่ต้องอ่านหรอกโดยรวมเขาส่งมาให้ดูว่าณวันนั้นณวันนั้น บุคคลดังกล่าวมีความผิดฐานให้สินบนแก่พนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จึงเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียต่อวิชาชีพทนายความเป็นการผิดมารยาทเขาใช้คำว่ามารยาทนะฮะทนายความประกอบกับการที่ศาลลงโทษจำคุก มิใช่เป็นการกระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษและคดีถึงที่สุดแล้ว จึงพิจารณา เสนอลบชื่อบุคคลออกจากทะเบียนทนายความ ทนายความนี่ศาลพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เมื่อคืนนี่บรรดาเหล่าทนายนักกฎหมายส่งมาให้ผมสี่แผ่นอะไรดูก็ได้คงอ่านไม่เห็นหรอกตัวเล็กๆแต่ให้ดูว่ามันมีสี่แผ่น อ่าไล่แผ่นที่สองไป ไล่แผ่นที่สามไป มาจบที่แผ่นที่สี่ สภาทนายความ ซึ่งวันนี้ศาลพูดได้หมดแล้วแปลว่าเผลอๆนะผมว่าอีหลักฐานพวกนี้ที่หลุดมาเมื่อคืนเนี่ย <laughs> ก็คือหลักฐานที่อยู่ในสำนวนวันนี้แหละ จะมีใครอ่ะเออ ก็คนในนั้นแหละนะนี่สภาทนายความว่าไงสรุปเนื่องจากความผิดดังกล่าวไอ้ถุงขนมเนี่ย ที่เขาบอกว่าใครมาพูดเรื่องนี้นะเออเขาก็คือไอ้ชื่นแบกไงมันบอกเนี่ยอย่ามาพูดเรื่องนี้นะผมฟ้องนะ มึงฟ้องเลยมึงฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเลยมึงฟ้องสภาทนายความเลยกูอ่านตามนี้สภาทนายความเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย นายพิชิต มีพฤติการอันสมควร ให้มีการสอบสวนมารยาททนายความ คดีนี้ สภานายกพิเศษแห่งสภาทนายความมีคำสั่งเมื่อสิบหกมีนาห้าสามให้ลงโทษนายพิชิตชื่นบาน ทนายความใบอนุญาตเลขที่จุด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 ให้ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความมีผลบังคับตั้งแต่วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายพิชิตชื่นบานถูกลบชื่อออกจากการเป็นทนายความตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รวมกระทั่ง ถอยมาแผ่นหนึ่งข้อมูลทะเบียนทนายความซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปหมดแล้วนะท่านอ่านไปหมดแล้วนะนี่ ข้อมูลทะเบียนทนายความ ปรากฏว่า ไม่มีชื่อนายพิชิตชื่นบาน ในข้อมูลของข้อมูลทะเบียนทนายความ เขียนว่า นายพิชิตชื่นบาน ถูกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ ไม่ นี่นะ คดีมารยาททนายความ ที่อยู่ระหว่าง การถูกลงโทษ ชัดเจน ทั้งสี่แผ่นนี้คือไม่มีสภาพเป็นทนายความเพราะถูกลบชื่อ เนื่องจาก บุคคลดังกล่าวนี่ผมอ่านตามนี้เลยนะตาคุดเนี่ยมึงไปฟ้องเลยปามึงฟ้องเลยชื่นแบะ ไม่ต้องฟ้องไปเยี่ยมผมด้วยนะแต่ฟ้องมึงเลยกูจะเอานี่ไปตบหัวมึงอีกรอบ บุคคลดังกล่าว มีความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ การกระทำของบุคคลเกิดขึ้นที่ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดของประเทศทำให้เกิดผลกระทบต่อความเชื่อถือนี่ศาลก็อ่านอันนี้วันนี้ผมนั่งฟังอยู่ และความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในอำนาจตุลาการจึงเป็นกระทำการกระทำที่เสื่อมเสียต่อวิชาชีพทนายความเป็นการผิดมารยาททนายความ เป็นการกระทำ ที่ศาลลงโทษจำคุก จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ นี่ ศาลพูดถึงวันนี้งั้นศาลถึงได้ถามว่าอันเนี้ย อีเศษถุย ไม่ต้องอ้างว่าเฮ้ยไม่ได้มีพื้นฐานมาจากการเป็นนักการเมืองนักกฎหมายทำอาชีพเป็นนักธุรกิจค้าขายอสังหาริมทรัพย์ มีอาชีพเก็บค่าผ่านสะพานสิบบาทยี่สิบบาทขึ้นแท็กซี่กูยังไม่รู้เลยว่ามิเตอร์มันวิ่งเวลารถจอด ศาลบอกว่าชาวบ้านร้านตลาดถ้าใช้สติปัญญาไม่ได้เอาตีนซ้ายพิจารณาก็จะรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนซึ่งมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ นี่ศาลพูดเลย จึงนี่ไงออกมาเป็นห้าต่อสี่ไง เห็นยัง คือผมเชื่อว่าไอ้เศษถุยรู้ รู้ แต่นายมันสั่งว่าเฮ้ยมึงเอายื่นขึ้นไปกูจะให้รางวัลมันและช่างแม่งมันถ้าผิดนี่ก็มึงผิดไงไม่ใช่กูไงเพราะกูก็นี่กูจะไปดูไบกูจะไปไม่ได้เลย มึงผิดก็เรื่องมึงไงมึงก็เป็นนายกมาเนี่ย ก็เกือบปีนะ มึงได้เป็นนายกมาเกือบปีนะ อ้าวมันก็ต้องเออเราเป็นเศษถุยเราก็ต้องคิดเอาพุ่งตรงนะ ถ้ากูไม่ยอมกูก็ไม่ได้มีอยู่ในชื่ออยู่ในทำเนียบนายกเว้ยถูกปะถูกปะ เนี่ยถามหน่อยถ้าไม่ยอม ไม่ยอม ตกอยู่ภายใต้มนต์เสน่ห์อาหารเม็ดเนี่ย คนอย่างเศษถุยเศษถั่วเนี่ยจะได้เป็นนายกมาถามหน่อย คนซึ่งไม่เคยรู้ว่าแท็กซี่เวลาหยุดแล้วมิเตอร์มันวิ่งอ่ะ คนซึ่งไม่รู้ว่าไปขออนุญาตสร้างสะพานข้ามคลองพระโขนงแล้วว่า ไม่รู้ว่าสะพานนั้นนะต้องเปิดเป็นทางสาธารณะไม่รู้ก็เลยไปเก็บตังค์สิบบาทยี่สิบบาท พอคนไปโวยจับได้ก็เลยเลิกเก็บ คุณคิดว่าคนแบบนี้มีความสามารถ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้เหรอนี่คือว่าบุญกลาหัวมากแล้วที่ได้เป็นน่ะมึงได้เป็นมาสิบเอ็ดเดือนเกือบจะสิบสองเดือนเนี่ย ถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยครบปีแล้ว วันนี้วันที่สิบสี่ ยี่สิบสองสิงหาคมหกหกคือวันที่ไอ้โถขี้ สมมุติว่ารับโทษ แล้วก็เป็นวันซึ่ง รัฐสภาโหวตได้ชื่อไอ้เศษถุยมาเป็นนายก ก็ต้องยอมแลกชีวิตเอาไง ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะอยู่ในทำเนียบนายกรัฐมนตรีแต่ถูกบันทึกไว้ว่าพ้นจากตำแหน่งเพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ปรากฏว่าตอนแรกไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แค่คนเดียวคือพิชิตชื่นบานตอนนี้ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์สองตัว จารึกไว้ในราชกิจจานุเบกษาตราฟ้าสิ้นสลาย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า